ขอบอกว่าสาวๆที่ชอบดื่มเครื่องดื่มทุกประเภท เป็นคนที่มีจิตใจอ่อนโยน เข้ากับคนอื่นได้ง่าย และมักจะสับสนในตัวเอง
วันนี้จะพาไปดูพิพิธภัณฑ์บ้านตุ๊กตาค่ะตุ๊กตาถึงขนาดต้องมีพิพิธภัณฑ์แล้วโอ้โห
ค่ะ นั่นไง
คือเขาเรียกว่า
เยอะเยอะมาก
มันรวบรวมตั้งแต่สมัยอดีตจนถึงปัจจุบันตัวเคยไปดูนะคะ แต่เห็นบอกว่าตอนนี้มีการปรับรูปโฉมใหม่แล้วด้วย มีตุ๊กตารูปแบบใหม่เข้ามาเพียบเลยนะคะ
หรอ
เป็นอย่างไรบ้างไปดูกันค่ะ
พิพิธภัณฑ์บ้านตุ๊กตาบางกอกดอลส์มีจุดเริ่มต้นจากการที่คุณหญิงทองก้อนจันทวิมลคุณแม่ของรองศาสตราจารย์อาภัสจันทวิมลผู้ก่อตั้งพิพิธภัณฑ์ได้มีโอกาสไปเรียนทำตุ๊กตาจากประเทศญี่ปุ่นและเมื่อกลับมาที่ประเทศไทยจึงมีความคิดที่จะผลิตตุ๊กตาที่มีเอกลักษณ์เป็นของคนไทยขึ้นมาค่ะ
สาเหตุหนึ่งที่ คุณแม่ผมคือคุณหญิงทองก้อนจันทวิมลที่ทำตุ๊กตาเนี่ยเพราะว่าในยุคนั้นเนี่ยยุคก่อน สองพันห้าร้อย เนี่ย ไม่มีตุ๊กตาไทยในระดับนานาชาตินะครับคือที่องค์การสหประชาชาติเนี่ยเขามีตู้โชว์ตุ๊กตา แต่ไม่มีตุ๊กตาไทยอยู่ใน ชั้นที่เขาโชว์ก็มีคนมาพูดให้เข้าหูคุณแม่ผมว่า น่าจะมีใครสักคนนะทำตุ๊กตาไทยไปไว้ที่องค์การสหประชาชาติอย่างนี้เป็นต้นก็เป็นแรงดลใจให้ ให้เกิด Bangkok Dolls ในทุกวันนี้ปัจจุบันตุ๊กตาเราก็แพร่หลายไปทั่วโลกครับ
ส่วนตุ๊กตาของที่นี่ก็จะมีความโดดเด่นและหลากหลายค่ะทั้งตุ๊กตาวิถีชีวิตไทยตุ๊กตาชาวเขาตุ๊กตาต่างประเทศต่างๆและตุ๊กตาที่น่าสนใจที่สุดสำหรับที่นี่นั่นก็คือตุ๊กตาโขนชุดรามเกียรติ์และตุ๊กตาท่ารำแม่บทค่ะ
ชุดที่สำคัญจริงๆก็เห็นจะเป็นชุดยกทัพหรือชุดยกรบ ที่เป็นทัพพระรามกับทัพทศกัณฐ์ แล้วก็เราก็ถือว่าอันนี้เป็นไฮไลท์ของเราในการทำตุ๊กตาแล้วก็มีไม่กี่แห่งนะครับที่มีตุ๊กตาของเรา ตุ๊กตาที่ เราทำหรือเราสะสมเนี่ยจะเป็นตุ๊กตาที่ทำจากผ้าหรือวัสดุจากผ้านะครับ เหตุผลที่ว่าเราเป็นตุ๊กตาผ้าก็ว่าเพราะว่า ไอ้ชิ้นส่วนของตุ๊กตาเนี่ยมันสามารถดัด ให้เป็นท่าทางต่างๆได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่ารำไทยนาฏศิลป์ไทยเนี่ยจำเป็นจะต้องดัดทั้งตัวแขนขา ลำตัวเนี่ยให้เป็น เหมือนกับท่าทางที่เขาลำจริงๆก่อนก่อน
ทางด้านรองศาสตราจารย์อาภัสจันทวิมลเล่าว่าพิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะคะได้มีการก่อตั้งมาเป็นเวลากว่าห้าสิบ
มีการปรับปรุงไงก่อนเรามีนิน
ปีแล้วแต่ยังไม่เคยมีการปรับปรุงเลยค่ะจึงเริ่มเสื่อมโทรมไปตามกาลเวลาแต่พอทางมิวเซียมสยามได้มีการเปิดโครงการปั้นนักพิพิธภัณฑ์สายพันธุ์สยามหรือว่า
หรือเรียกว่าวานอนเนี่ยเป็นทหาร อ่า อ่า
Young Muse Project ขึ้นมาโดยเด็กไทยจึงทำให้ทางพิพิธภัณฑ์กลับมาสมบูรณ์แบบอีกครั้งหนึ่งค่ะ
เราออกแบบ
ปรับปรุงทั้งด้านกายภาพแล้วก็ทั้งด้านนิทรรศการเลยค่ะ ด้านกายภาพก็จะมีเรื่องแบบการปรับตู้เพิ่มพื้นที่ในการจัดวางตุ๊กตาอะไรเงี้ยค่ะ ส่วนในเรื่องของนิทรรศการเนี่ยเราก็จะมีการให้ความสำคัญตุ๊กตามากขึ้น ให้ตุ๊กตาแต่ละตัวเนี่ยเล่าเรื่องราวของตัวเองมากขึ้นค่ะ ก็จะมีตู้ไฮไลท์ของเราค่ะ เป็นชุดยกทัพค่ะ ซึ่งชุดนี้เนี่ยเป็นชุดที่คุณอาภัสภูมิใจ เป็นชุดที่ได้รับรางวัลจากประเทศโปแลนด์ค่ะ ตอนแรกเนี่ยชุดนี้ก็ก็มีจัดอยู่ในพิพิธภัณฑ์ค่ะ แต่ว่าจัดอยู่ในตู้ที่มีขนาดเล็ก เราก็เลยบอกว่าทำให้มันโดดเด่นยิ่งขึ้น ให้คนรู้ว่าชุดนี้เนี่ยมีความสำคัญ โดยการย้ายมันในตู้ใหม่ที่มีขนาดใหญ่ แล้วก็สร้างฉากให้มันให้มันดูแบบน่าสนใจมากขึ้นค่ะ รวมทั้งมีการทำแท็กเล่าเรื่องราว แล้วก็บอกรายละเอียดเกี่ยวกับชุดนี้ด้วยค่ะ
และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่รวบรวมความทรงจำในวัยเด็กของทุกคน ที่เราคนรุ่นหลังนะคะ ควรจะช่วยกันอนุรักษ์เอาไว้ให้คงอยู่สืบต่อไปค่ะ
ใครสนใจนะคะ ไปได้ที่ซอยหมอเหลงนะคะ หรือว่าถนนราชปรารภนี่แหละติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์
ค่ะ
ศูนย์ สอง สอง สี่ ห้า สาม ศูนย์ ศูนย์ แปด หรือว่า ศูนย์ สอง สอง สี่ ห้า สี่ ห้า สาม สอง นะคะ แล้วก็เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท แบงคอกดอลส์ ดอท คอม ด้วยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
อ่ะ มาดูกันต่อเลยดีกว่านะคะเมื่อวานนี้เองค่ะกับการเปิดตัวนะคะรายการ Dance Your Fat Off
อ่า
คือจริงๆแล้วเนี่ยมีมาตั้งสองซีซั่นแล้วนะคะคราวนี้เป็นซีซั่นที่สามค่ะใครที่แบบว่าอาจจะมีแบบว่าเจ้าเนื้อนิดหน่อยแต่อยากจะแบบว่าหุ่นแบบว่าผอมลงมาออกกำลังกายด้วยนะคะแล้วก็ที่สำคัญที่สุดค่ะงานงานนี้เนี่ยนะคะเป็นการเปิดตัวแล้วก็กลับมาอีกครั้งอย่างยิ่งใหญ่เลยนะคะกับรายการ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
Talent Show ฟอร์มยักษ์ค่ะที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับหนุ่มสาวไซส์บิ๊กเนี่ยนะคะได้โชว์ลีลาการเต้นสุดมันเพื่อลดน้ำหนักค่ะที่เดิมพันด้วยระยะเวลาแล้วก็ได้ความรู้นะคะเกี่ยวกับการดูแลตนเองค่ะในชีวิตของเราเนี่ยควรจะต้องเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างแล้วก็จะใช้ชีวิตอย่างมั่นใจและปลอดภัยกับ Dance Your Fat Off นั่นเองเต้นเปลี่ยนชีวิตนะคะซึ่งในงานแถลงข่าวค่ะเปิดตัวรายการเมื่อวานนี้ที่อาคารมาลีนนท์ของเราเนี่ยแหละนะคะนอกจากจะได้รับเกียรติค่ะจากผู้บริหารของไทยทีวีสีช่องสามแล้วเนี่ยนะคะแล้วก็
นี่ค่ะ
Creative Media เนี่ยนะคะผู้ผลิตรายการพิธีกรประจำรายการอย่างพี่กระแมก็มาค่ะคณะกรรมการสองท่านนะคะอย่างคุณยาย่าหญิงค่ะแล้วก็คุณลิฟเนี่ยนะคะก็มาให้กำลังใจผู้เข้าแข่งขันด้วยเช่นเช่นเดียวกันนะคะรวมไปถึงพี่เอกกี้ค่ะติดภารกิจก็เลยอาจจะไม่ได้มานะคะมีการเปิดตัวกันค่ะสำหรับผู้เข้าแข่งขันสิบหกคนสุดท้ายที่ผ่านเข้ารอบอย่างสั่นสะเทือนเลยทีเดียวเพราะว่ามากันครบมากๆยิ่งใหญ่อลังการด้วยลีลาการเต้นที่ต้องบอกเลยว่าพริ้วยิ่งกว่าคนที่เอวมดๆอีกนะจ๊ะ
เนาะ
งานนี้ค่ะการันตีได้เลยค่ะเพราะว่าปีนี้เนี่ยจะต้องฮือฮากว่าทุกปีเพราะว่าอะไรนะคะเพราะว่าเขาเนี่ยมีการจับผู้เข้าแข่งขันทั้งหมดเนี่ยไปเข้าแคมป์กันค่ะเพื่อไป fit and firm อย่างเคร่งครัด เท่านั้นยังไม่พอค่ะยังมีนะคะพิธีกรแล้วก็เป็นเทรนเนอร์จอมบ้าพลังอย่างคุณหยวนเนี่ยมาเป็นคนที่คอยคุมกฎด้วย
เออ เออ
มาคอยดูแลนะคะแล้วก็ควบคุมค่ะรวมไปถึงนะคะชี้แนะแนวทางการออกกำลังกายเพื่อรีดน้ำหนักเนี่ยไปพร้อมๆกับการควบคุมแคลอรี่ในมื้ออาหารต่างๆเนี่ยทำยังไง
เหมาะเหมาะ
พี่หยวนจะคอยแบบว่าดูแล้วก็ดูในแคมป์นั้นเลยนะคะและนอกจากนั้นค่ะบนเวทีเนี่ยพี่หยวนยังลองจับหนุ่มสาวเนี่ยมาเป็นแบบอันนี้เหล่าผู้บริหารของเรานะคะแล้วก็รวมไปถึงพิธีกรแล้วก็รวมไปถึง
ค่ะ
กรรมการของเราด้วยแต่ว่าในงานเนี่ยนะคะนอกจากจะมีการเต้นโชว์เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะคุณหยวนเนี่ยยังให้หนุ่มสาวเนี่ยมาเป็นแบบสาธิตในการออกกำลังกายที่บางคนเนี่ยดูแล้วมันอาจจะดูแบบง่ายๆนะบางทีอ่ะการออกกำลังกายบางท่าเราคิดว่ามันดูสบายๆนะคะ
เออ ค่ะ
นี่แต่ละคนเป็นไงลีลาท่าเต้น
ได้เลยขอบอกสวย
อ่า
นี่นี่ confirm จากพี่นีน่า
เออ นี่
โอ้โห
พลิ้วมากอ่ะ
นะเขายังมีการคุณหยวนเนี่ยจะมีการฝึกต่างคนนะคะว่ามีการทำ planking ทำยังไงเผาผลาญไขมันยังไงบ้างนะคะท่าง่ายๆและทุกคนตั้งเป้าไว้เยอะมากเลยนะบอกว่าอย่างน้ำหนัก เก้าสิบ แปดสิบ เจ็ดสิบ จากร้อยกว่าเดี๋ยวต้องมารอลุ้นดูว่าแต่ละคนเนี่ยจะลดได้หรือเปล่านะคะแต่ดูท่าเต้นแล้วบูมว่าลดได้แน่นอนเดี๋ยวไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันนะคะกับผู้เข้าแข่งขันในครั้งนี้กันบ้างค่ะ
ได้
ครับก็พูดถึงน้ำหนักนะครับถ้าถ้าถ้าหนักสุดเนี่ยน่าจะแยกเป็นผู้ชายผู้หญิงเนาะเพราะเนื่องจากว่าคือมีมีมีสองส่วนด้วยกันนะครับผู้ชายก็น่าจะเป็นตัวชีเองที่น้ำหนักเยอะสุดนะครับก็หนึ่งร้อยห้าสิบห้ากิโลในตอนนี้ถ้าเป็นผู้หญิงก็ต้องเป็นครับ
เองค่ะหนักร้อยสี่สิบแปดค่ะ
ตื่นมาฝัน เอ๊ะเต้นเก่งเต้นได้เลย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเอ้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
ก็ฝาก Dance Your Fat Off ของซีซั่นสามด้วยนะคะ พวกเราจะทำให้เต็มที่ค่ะสู้ๆ
สู้สู้
สุดยอดมากๆนะคะยังคุยกันเรื่องท่าเต้นอยู่พี่นาเต้นแบบนี้ได้หรือเปล่าเราเต้นได้หรือเปล่า
ไม่ได้สู้ไม่ได้เลยเออ
คือ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะใครอยากเต้นได้ด้วยนะคะออกกำลังกายแล้วก็วิธีการกินต่างๆอะไรยังไงเนี่ยติดตามรายการนี้ให้ดีเลยนะคะกับ
ค่ะ
Dance Your Fat Off นั่นเองทุกเย็นวันเสาร์เวลา
ค่ะ
ห้าโมงครึ่งค่ะ
ค่ะ
ทางช่องสาม Original นะคะแล้วก็ช่องสาม เอช ดี ของเราในช่อง สามสิบสาม ค่ะก็เริ่มเสาร์แรกนะคะของเดือนสิงหาคมค่ะห้ามพลาดเด็ดขาดเลยค่ะ